ขึ้นมารุ่งเรืองไซเบียดขึ้นมาสับขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวเอาเลยรุ่งเรืองไซสวนแล้วทะเลาะแล้วหายแล้วกอดแล้วล็อกแล้วหนีไปหนีไปหนีไปเทพพรไซสีหนีอย่างเดียวตายเป็นตายแล้วตายใจจะขาดแล้วลูกสั่งลูกโซ่คอหนีหนีลุงรุ่งเรืองไซ
เอารุ่งเรืองไชก็ไม่ยอม
ได้จักขันคันละสองร้อยหรือสี่ร้อย คอย
ออกออกออกมาแล้วจ้า
ออ กมาเลยพี่น้องที่นี่เป็นเรือชายใหญ่ระหว่างสองเล่มสองลำเราใช้ร่องน้ำสองร่องน้ำสามร่องน้ำสองรุ่งเรืองใสจากพี่น้องท่าด่านเมืองไซภูทองแขวงสวรรณเขตร่องน้ำที่สามเทพเอ่ยเทพพรใสจากบ้านท่าโพเมืองไซภูทองแขวงสวรรณเขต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 
เอาละครับรุ่งเรืองไชยรุ่งเรืองไชยเมืองไซภูทองเมืองเดียวกันกับเทพพรชัยพี่น้องบ้านท่าโพเอาบ้านท่าโพหัวหักมาส้มมาเชียร์ซอยกันตอนนี้หัวเพียงหัวท้ายเพียงใจหัวพายท้ายเปิ้ลจะเหลื่อมนิดเดียวคือเทพพรชัยเทพพรชัยเริ่มขยงขยับเบียดเสียดสีขึ้นมาว่าไงจะหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าเคาะเคาะเริ่มหนีเริ่มหนีหนีการตำราของรุ่งเรืองไชยรุ่งเรืองไชยพี่น้องทางบ้านท่าด่านเมืองไซภูทองอัดขึ้นมาตามเป็นบอกเป็นผลเจ้าจะหนีไปไหนเทพเอ๋ยเทพพรชัยจะหนีหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่ารุ่งเรืองไชยตามล่าแล้
เอาแล้วไหนขณะนี้พี่น้องจ๋าเข้าเกี่ยวกันมาหัวเรือคู่กี้สูสีจูจีทั้งสองเล่มสองลำร่องน้ำสองรุ่งเรืองไซร่องน้ำสามเทพพรไซเอาเลยได้ใจแล้วเทพพรไซเปลี่ยนขึ้นมาอย่างแรงจะแซงจะหนีได้หรือไม่ได้ก็อยู่ที่รุ่งเรืองไซไม่ลดไม่ละไม่เลิกตายไปตายแล้วต่างคนต่างบนต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างไปเอาแล้วใจจะเขินแล้วลูกสั่งลูกโซ่เปลี่ยนขึ้นมาเปลี่ยนขึ้นมานิดเดียวรุ่งเรืองไซนิดเดียวนิดเดียวเทพพรไซจะหนีหนียังไม่ออกบอกยังไม่ได้การตายไปตายแล้วพ่อจ๋าพ่อเท่าจ๋าน้องเมียจ๋าช่วยหน่อยจ๋า
ว เอาน้องเมียพ่อเท้าก็ช่วยไม่ได้ตอนนี้เทพพรชัยเทพพรชัยจะเริ่มหนีหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าอะไรมันจะเกิดมันต้องเกิดข้อลานคุ้มกันเนินมันจะเกิดขึ้นได้รุ่งเรืองไชยเริ่มขยับเริ่มขยับหัวฝ่ายท้ายเปิดเริ่มเคาะเคาะเคาะขยับขึ้นมาทีละกันสองกันทีละกันสองกันว่าไงเทพพรชัยหืนแล้วหืนขึ้นคอเทพพรชัยหืนขึ้นคอว่าไงอัดหนีหนีรอดปลอดภัยหรือเปล่าใครเป็นผู้เป็นจ่าเป็นผู้ว่าหรือเป็นนายอำเภอรุ่งเรืองไชยให้คำตอบเอาเลยจ้า
เอาละพี่น้องสองเหลี่ยมสองลำซี่เข่าห้องน้ำแล้วขณะนี้เทพพรไซน้ำมากเพิงลำเพื่อเพิงลำเพื่อเท่านั้นเปลี่ยนขึ้นมาลุงเรื่องไซเปลี่ยนขึ้นมาสับขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวเอาเลยลุงเรื่องไซสวนแล้วทะเลาะแล้วหายแล้วกอดแล้วล็อกแล้วหนีไปหนีไปหนีไปเทพพรไซสีหนีอย่างเดียวตายเป็นตายแล้วตายใจจะขาดแล้วลูกสั่งลูกโซ่คอหนีหนีลุงลุงเรื่องไซ
เอารุ่งเรืองไชยก็ไม่ยอมไม่ยอมเริ่มขอเริ่มสั่งความยาวสาวลึกว่าไงเทพพรชัยเทพพรชัยพี่น้องทั้งท่าพอตอนนี้สบายบอสเบิร์ดสบายบอสเบิร์ดอัดขึ้นไปอัดขึ้นไปรุ่งเรืองไชยก็ขยับขยับเก็บแรงไว้รอบหน้าแล้วก็เทพพรชัยจูงมือรุ่งเรืองไชยพรวดพรวดเข้าเส้นชัย
เออ อ่า สู่ไปสู่มา
รอประกาศผลอย่างเป็นทางการที่จุดตัดสินนะครับระหว่างรุ่งเรืองไชยแล้วก็เทพพรไชยนะครับ
จะสารภาพแล้ว
เอาต่อไปนะแม่นี่สวดจบได้เลย
โอ้ย
อ่ะ
กำลังเราขวัญเมียเจ้าของ
อ่า
เพื่อผ่อนออก
อ่า
อ่ะออกกันได้ก่อนไป อ่าผลเป็นทางการยังมอออกมาครับพี่น้อง โอ้แต่รอดข้าว อ่ะพัดลมเด้อพี่น้องทั้งเฮือนหินเด้อ พัดลมเนี่ยให้กดใส่เลขหนึ่งเด้อใส่เลขสามเนี่ยมันแห้งโพดอ่าเสียบปลั๊กให้ไหมกดเลขไหม นะครับเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้อง แต้มเก็บคะแนนเข้าสู่ร่องน้ำ จะสู่สลับร่องน้ำแต่ละเที่ยวเที่ยวต่อไปก็เป็นเที่ยวที่หกก็เป็นเรือสายใหญ่ ของใหญ่ เรือใหญ่หละแต่มันเป็นของใหญ่นะครับระวังร่องน้ำสองนี่ขุนล่าม บาโท ขุนล่ามไปตั้งแต่ผู้จัดการเรือเมื่อนี้ยังบ่เห็นหน้าอยู่เด้อ่า เมื่อว่าที่เอาป่ามาจุดบอกเอ้ยแล้วว่า
คุณคุณล่ามบอก
อ่า
ท่านผู้ใหญ่เอ๋ใหญ่
อ่า
ผู้ใหญ่กูดมาแล้วบ่หลวงพ่อพันล้าน
อ่าหลวงพ่อพันล้าน
เออ
เมื่อนี้ก็ยังบ่เห็นรายงานตู่เด้อ
เออ
อ่าอ๋อพุ่นยกมือสาบลาบสาบลาบยกพุ่น
ก่อน เห็นหัวหน้าหมานแล้วเมื่อคืนนอนเฝ้าจักได้เฝ้าบ่ได้เฝ้าได้ยังเบิ่งแต่หมอลำนี่หรอก
อ่า
บ่ได้เบิ่งเฮือนะหัวหน้าหมานนี่เออคำแอวหรอมือนี่
อ่า
<laughs> นั่นพี่น้องทั้งหน้าปูนใหญ่ทั้งทีมงานเพิ่นเฝ้าเฮือสามสหาย <laughs> ทั้งผู้จัดการทั้งรอง เบิดเบิดเฮือได้เป็นบังไฟนี่หัวหน้าหมานบ่ธรรมดาเด้ผู้เอาหู้น้ำเด้เก่งได้เพิ่นนี่เก่งนั่นคุยาง
เออ บ่ได้พวกแย่หู้อย่างอันตรายเติบได้ อ่าทราบ
แง่ แง่แล้วเรียกปรับแง่แล้วเรียกปรับได้เพิ่นน่ะ
ต้องเรียกผมเลยผมเลย เป็นอย่างผมจะถามเลย
สิ เป็นอะไร
ไปถามเจ้าผู้องค์หนึ่ง